วัสดีค่ะ Good morning สาวร้อยเอ็ด Lifestyle Channel นะคะแม่บ้านเพิ่งออกไปข้างนอกกลับมานะคะ ไปรับยาช่องสองค่ะ <laughs> บ่ได้บอกเลยนะคะ ไปเอายาอีหลี ยาเกี่ยวกับที่ว่ามาเนียนะน้ำในหูว่าเท่ากันนะคะ ต้องไปเอาใบสั่งยาแล้วค่อยสิมีสิทธิ์ไปซื้อยานะคะ เที่ยวนี้ได้มาสามกล่อง เพราะว่าแม่บ้านขอเขาว่า ฉันกินได้เป็นเดือนได้บ่เดี๋ยวใกล้นี่ก็ใกล้สิเบิดก็ไปเอามาใหม่อีก วันนี้ยังไม่ได้กินยาเลย กสิมินี่ฮะ three time per day ว่าซั่นพุ่นนะ สามเทื่อต่อมื้อมัน แล้วแม่บ้านก็แวะไปซื้อกับเขาวนะคะ มาดูว่าได้อะไร ล็อกดาวน์วันนี้ล็อกดาวน์วันที่วันที่สองแล้วนะคะ second day of lockdown ว่าซั่นเถอะ คนก็ไปซื้อของหลายหลายไปซื้อกับเขาว ร้านค้าร้านสรรพสินค้าอ่าช้อปช้อปปิ้ง อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็ยังเปิดคือเก่าอยู่นะคะ แต่ปิดเป็นบางอย่างคือพวกซาลอนพวกร้านตัดผมเขาก็ปิด พวกร้านที่บ่ได้จำเป็นเขาก็ถืออ่าร้านอาหารก็ถือปิด แต่ว่าคัน take away ก็เปิดได้ แม่บ้านได้ bread นะคะ ขนมปัง มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งคลิปวิดีโอแม่บ้าน <laughs> ถ้าเสียว่าไม่ตื่นเต้นอีก สายจืดอีกละ อ้าว ได้ไข่นะคะ egg นะคะ ได้ไข่ ได้ไข่ กินดีหลายอันนี้ อัน crumpet เนี่ย ย่างย่างแล้วก็ทา butter นะคะ หรือสิใส่แยมใส่หยังก็ได้ แต่ว่ามันสิแซ่บว่าซั่นเถาะ ผักแม่บ้านได้มานิดหน่อยเอง coriander แล้วก็ spring onion เพราะว่าผักแนวอื่นก็ยังย่างอยู่ แล้วก็ได้ radish นะคะ radish แม่บ้านได้ผักแช่แข็ง อันนี้ก็ประหยัดเนื้อที่คันซื้อแช่แข็งก็อาเซียมากินค่อยเอามาต้ม อันนี้ก็ mix vegetable นะคะ มีแบบ แบบใหญ่มีแบบมีบรอกโคลีแบบใหญ่ แล้วก็มีแบบน้อยแม่บ้านซื้อมาสองแบบ ได้น้ำตาล ได้ butter มันเบิด แล้วก็ เนื้อ หมู แล้วก็ ปีกไก่นะคะ ปีกไก่ ที่สำคัญแม่บ้านแวะไปหาเพื่อนมาที่จริงเขาห้ามนะคะ เขาบอกให้ไปหาแต่ว่าแม่บ้านจอดรถอยู่ใกล้ๆแล้วก็ใส่หน้ากากมาหากันเอา ใส่หน้ากากเดินเข้าหากันนะ <laughs> เพิ่นพี่คนไทยนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็เลยสิให้เพิ่นเลยเอามาฝากแม่บ้านเอ้าปลาหมึกว่าซั่นอ๋อนี่บอกเพิ่นว่าปลาหมึกเพิ่นเอาปลาหมึกให้ก็สิได้ปลาหมึกสดแช่แข็งนะคะแม่บ้านก็สิได้เอามาล้างมา defrost มาล้างตัวขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอ้ยแล้วก็โอเพิ่นเฮ็ดลาบ ลาบอีหยังเนี่ยเดี๋ยวแม่บ้านจะกินกับข้าวพอดีล่ะ เอาลาบปลากระป๋อง <laughs> เป็นคือแจ่วกินกับผักพอดีล่ะ อืมที่เพิ่นเอาให้เอาแล้วก็เพิ่นก็เลย เอา <laughs> ครัวเอื้ออาทรให้เพิ่นเอา <laughs> กะทิให้กะทิน้ำตาลปี๊บว่าซั่นโอ้แม่บ้านก็แต่แต่ตัวแม่บ้านก็บ่ได้ซื้อกินเองอยู่พอดีล่ะใส่ถาดใส่ตำบักหุ่งบักหุ่งก็บ่มีดอกเว้าผิดไว้ซื่อๆแล้วเพิ่นก็เอาผงแหนมให้สองถุงปลามปลาร้าหนึ่งขวด แล้วก็มาม่า <laughs> เอาไว้น่ารักจังเลย มาม่าให้สี่ห่อนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ <laughs> เขียวให้ <laughs> พอดีล่ะ อ้าว เดี๋ยวแม่บ้านเก็บนะคะ แล้วเพิ่นก็อู้พอดีล่ะเพิ่นเอากางเกงให้โซฟี่ โซฟี่ได้กางเกงใหม่แต่เพิ่นก็ให้กระเป๋า เอามาใส่เล่นให้โซฟี่เอาไปอันนี้ได้กระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเพิ่นเอาให้โซฟี่ อันนี้โซฟี่ละนี่อ่ะขอบคุณหลายๆนะพี่ อืม สวยเลยให้โซฟี่อ่าลายโตมากเลยนะคะ น่ารักมากเลย เอาสิได้ให้โซฟี่ นี่แหละค่ะ ไปข้างนอกพอดีพี่คนไทยเพิ่นคิดฮอดเพิ่นถามหาก็เลยได้แวะไปหาเพิ่นก็เลยเอาของให้นะคะ ขอบคุณหลายๆนี่แหละค่ะ คลิปสำหรับวันนี้นะคะ มีอะไรตื่นเต้นมั่ง ว้าว <laughs> กะที่จริงที่จริงนัดกันสิเอา เอ วัน ไปให้เพิ่นที่เพิ่นขายให้ไปให้ลูกค้าสองเทื่อแล้วแม่บ้านพลาดไปเที่ยวนี้แม่บ้านก็ฟ้าวไปก็ลืมเอา เอ วัน ไปให้เพิ่น <laughs> เนี่ยจุดประสงค์หลักคือเอา เอ วัน ไปให้คือลืมวันอาทิตย์พวกเราก็สิได้เอาไปให้กันอีก เอาค่อยพอกันไหมนะคะ ขอแม่บ้านขอจัดตัวขาเขากินก่อนหรือสิมากินเขากับแม่บ้านบ่เดี๋ยวมาเบิ่งนะว่าได้หยังกิน อันนี้เราสิกินลาบอันนี้ลองเบิ่งล่ะกับเขาสิอร่อยบ่นะคะ เอาค่อยพอกันไหมนะคะดูเสื้อผ้าสวยมากเลยที่เพิ่นเอาให้โซฟี เป็นชุดกระโปรงชุดนั่นชุดนี่ อุ้ยน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ของโซฟี่นึกว่าไม่ให้แม่ <laughs> แม่ใส่บ่ได้ กะสิซักอีกเทื่อนึงล่ะค่ะซักอีกเทื่อนึงล่ะกะสิเนี่ยโอ้ยพอดีล่ะน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยชุดเสือนะคะ แต่ยังดีๆอยู่เอาขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามฝากเป็นที่กดหัวใจเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่จริงเขาก็หามาให้พ้อแต่ว่ากับไปจอดกันพ้อกันไกลๆก็สิบ่ได้พ้อกันดูนะคะพุ่นละอีกสี่อาทิตย์พุ่นละหลังจากเซาล็อกดาวน์แล้วค่อยสิได้พ้อกัน แล้วค่อยมาเบิ่งว่าปลาหมึกนะคะ ว่าสิได้หยังกินนะผัดเผ็ดปลาหมึกบ่หรือจังใด ค่อยพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ